มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน จัดให้ตามคำขอมาดามรถถังไปต่อ ลุยพัฒนารถโดรนนโยบาย เสริมทัพชายแดนให้กับกองทัพภาคที่สอง พร้อมทั้งส่งมอบรถคันแรกไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้กำลังพัฒนาให้ใช้งานได้อย่างปลอดภัยและก็ได้ผลมากขึ้น ป้องกันการถูกตรวจจับ คิดเอง ผลิตเอง วัสดุในประเทศความลับไม่มีรั่วไหล บอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็ม นำวิศวกรรวมตัวกัน ช่วยกันติดตั้ง แถมยังใช้ของไทยล้วนๆ ทั้งคิดเองผลิตเอง วัสดุในประเทศเพื่อป้องกันไม่ให้จับได้ เชื่อว่าถ้าคนไทยทำเองไม่แพ้ชาติใดในโลกแน่นอน นอกจากนี้มาดามยังทิ้งท้ายเอาไว้ว่า เธอก็คือประชาชนคนหนึ่ง เพียงแต่อยากช่วยเหลือเท่านั้นเอง ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ